เนาะ
หมดแล้วทุกคนเลยนี่ ก็จะสุกแล้วนี่ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามเทงๆเนาะมื้อนี้กะหากะขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้นะ <laughs> ไม่ได้ไปซิเลยดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่นอกจากเกี่ยวข้าวแล้วกะ อยู่แถวหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงูเลี้ยงควายคือเก่า มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวแล้วกะขนข้าวแน่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กะพาเดียวขึ้นก่อนกับสตีนะขึ้นมาค้างหม้อค้างไปเลยท่าสิบสองโมงแล้ว แต่ว่า คนงานเท่าท่านได้ขึ้นได้พี่น้องจ้างคนกับคนมากกับผู้เดียวพี่น้องเอ้ยยามนี้นะ <laughs> มันบีมีเพื่อข้าวเพื่อกระบีแล้วเพื่อกับการสนาเพื่อหน้ามันนะ เฮาก็ได้ผู้หนึง มื้อนี้นะ ตอนนี้สิบสิบสองโมงแล้วบัดตี้จักโมงละ
อืมสิบสองโมงห้าสิบ
สิบสองโมงเอ้ยบ่ายโมงแล้วพี่น้อง แต่ว่าเกี่ยวนะเกี่ยวได้ตลอดได้พี่น้องคันบีอยากกินข้าวนะบีขึ้นก็ได้แดดกับบีแดด บดมดมือเลยอากาศก็เย็นๆหน่อยนึงอีก เฮาก็ยังมีด้านอยากกินข้าวเด้อแต่ว่า คนงานคือเองคนงานพี่น้องเอ้ยคนงานเขามาอันนั้นนะบางคนเขาบีเคยเนาะ กินข้าวไวเทงแล้วเขากินแบบนี้นะเฮานะตอนเลิกก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าขึ้นไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเถอะเขาก่อนนะกำลังจะไปดังไฟมาดังไฟไปนี่
มันไปนะ
ดังไฟต้มน้ำโละโละเป็ดโละไก่ แม่จะไปเสิร์ฟไหมนี่
จุด
อยู่เฮิน
อังเกิบก่อน
มาแต่พอ
น้ำผัดไปได้สามเกิบก่อนเถอะ
อาหารแซ่บอีแล้วเมื่อวานกินแบ่มื้อนี้กินไก่
น้ำผัดใส่ใด เถอะเถอะ
ยามเกี่ยวข้าว คันไปกินอาหารแซ่บๆกับพี่มีแห้งเกี่ยวด้วยพี่น้องเอ้ย สกี้สกี้ว่ากินแกงแล้วว่ามีมีแห้งคนเดียว
พังเกือบไว้ดิน
ก็รส
เกือบตายละ
พอละยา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 
เฮ้ย
เหลืออีกสองรถเยอะแล้ว
เกือบเกือบตายมันจะเชิญแล้วชนมา
นี่
เกือบตายไปเชื่อชน
ยาว
อืม
กินมาโต
โอ้ เสื้อไอ้นิวเสื้อเหอไทย
โต
ต้มน้ำไว้พี่น้องเอ้ย ซ้ำเขาน้ำไปจับไก่มา
จับไก่
พอดี
จับไก่
มาลกขนแต่ลุ้มพี่ได้พี่น้องก็อยู่ถึงแบบยามันเปิ้นนะน้ำเขาก็น้อยแน่ โอ้ย มีอ้อมันก็อ้ออยู่
เฮ็ดกินตัวอันครึ่งนึงก็ช่ำสิกินจักหมดหรือบ่
หลายเลยเนาะตัวใหญ่บ่ผิดหรอ
นี่ก็สามโลไก่นะ
ไก่บ้านนี่วะ
อืม
เอ็ดเอาเรากินนะ
ต้ม ต้มส้ม ใส่ใบมะขามเนี่ยนี่โอ้นี่
โอ้ยกี่เอ้ย
ผ่านนี่นี่ขามันนี่นี่ นี่ผ่าน
น้ำมือแรงจ้างคนบ่
ยันมีได้คนนะ
เขาว่ามือแรง
เออ
อัน เผื่อว่าตีอยู่นั้นนะ
จ้างมีจักซื้อเลย
เขาว่า
อยากจะสาหามาแรงวะสา ดูหาคนเลยกับ เขาบิมามันไกลนะ
ไกลว่ะ
เป็นหัวนี่
เนี้ยมานี่ก็ได้แล้วเนี่ย
มันคือพูดนี้
ตัวนี้เฮง
เอ็ดกินมันไอ้บ่นะ ไอ้ครึ่งหนึง ครึ่งหนึงเอาไว้กินมื้อแรง
กินมาเบิดแล้วลายตกไง
บ้าหิวปานนี้อย่าเว้าแม่ว่าพี่เพิด
บ่เบิด
ยันแต่พี่พ่อในสมาชิกหลายซ้ำ ต้มน้ำพี่น้อง ต้มน้ำเหมือนต้มไก่ค่ะ พอปติ
อืม
คือหลายก็พอแล้ว
พอแล้วทำนี้แล้ว
หลายเติบไก่ๆกะ
ไก่ตรงเหงื่อนึง
มัน พูดจะคืออะไรน้ำลาย
เฮ้ยโพด
มันอันหลายแต่อันนั้นไปซื้อเบะหม้อนี่มันมันตื้น
มือแก้แก้ไปที่
เออค่ะ
มันมันคันขึ้นมันเนี้ยมันไงเลย
พี่น้องอีเบะเพิ่นไปเอามาทูมากูแต่บักหลายๆนึงเฮาไปที่เฮาไปเอาสองมื้อเลยพี่น้องนี่ มาทูพูกะ ทางนอกผู้ไปเอ่ยหลายนะเบะ
แก่มื่อละ
ทางนี้เลยวานนี้เฮามายังมีได้แก่เลย ทางนอกพี่
มื้อนี้มันก็แก่แล้วทู
บ่
ทูแก่ไว้
ขอโทษแม่ แม่เท่าเหมือนบักลายๆนั้น
อืม กินคู่มือได้ หากะบิกินสองมื้อนึงเฮาไปเอาคู่มือมาตำนะ
เมื่อวานนี้ก็กินก็ดี
อืมวานนี้ก็เออวานนี้ก็กินน้าไปเอาวานนี้
โยเล็กง่ายจะโทษ
ทูหาก็เป็น
แซ่บเดี๋ยวมาโถนี่เลยมาโถอีเบะปุนี่นะน้ำจบจากมันนะ
นี่จะได้กามได้โน
อืม
เด่นจะสุก
ก็สยานไม่ได้กินน้ำเค็งนี่แล้วเพิ่น บัดอันนั้นเราจะเอาเลือดมันเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยน้ำมันคนก่อน นะเอาเลือดมันพร้อม
เอาตัวขามันก็เลยกินด้วยนะใส่ตัวใหญ่แห้งเลย
ได้
เฮ้
ตัวขามันก็เลยกินได้
ไก่ ไก่ทุกโอก
พี่น้องเพื่อนาได้พี่น้องเอ้ยเป็นคนอันนั้นนะ เป็นค่อยเดียว ต้ม
จัดการเองนี่เจ้าเฮ็ดบ่เป็น
ผลได้เฮ็ดเธอนากินจนเดาะละ
อืมนี่เจ้าเฮ็ดบ่เป็น
เธอนาเป็นเป็นเธอนาเฮ็ดแน่ ป่าตัวนะ
เนี่ย
โจะคักอะไรเนาะนะเนาะ
อืมแน่น
ป่าตัว ขามันนะ เอ็มมากขนาดเลยขามัน เจ้าว่าอยู่โคอยู่ตารางใช่นะ
น้ำอยู่แต่เถิงตอนหิวน้ำไปน้ำมา
เพราะอีเอ็มนี่หรอก
กินครึ่งนึงพี่น้องเอ้ยเอาไว้มากินแรงครึ่งนึงนะ
เอานี่แหละกินหมด
เลงต่อ
เบ้ตัวนึงก็กินหมดสตีนะ เบ้ตัวนึงกินหมดโลด
อื้อหือ
เรียบร้อยต้มไปโตเลยป่ะ
ตุ้มเป็นตัวแล้วนะ มีเอ็ดแจ่วตับได้เนาะ
รู้บ่บ่บ่ผ่านเจ๊ตับ
บ่แซ่บบ่
อืม
แจ่วกรอกแซ่บกว่าเนาะ
แซ่บ
อืม
เออเดี๋ยวไปหาเก็บแล้วก็ฮะ
อือหือ เลิศบ่
หน่อยนึง
จี้อืม
จักไปห้องน้ำหัวเจ็บท้องหมดเลยล่ะ
ลงตารางละ
คือว่าไปห้อง
ขาตูหนึ่งก็อิ่มแล้ว
มันจะไปขายป่ะ
แต่คอยผู้เดียวได้ ขาหนึ่งก็อิ่มคอยผู้เดียว
ก็เลยยินว่าสตีนอันแกงจะแกงหอยบ่
อืม
ฮะ
ออมหอยได้
จากนี่เจ้าอ้อมหอยค่อยไปกล้าแล้วไก่นี่
โอ้ยโนโนโนก็เยอะอยู่
แต่เพิ่นแกงหอยอย่าค่อยเอามันกินแล้ว
เป็นแบบ
กินผู้เดียวแล้ว
หอยน้อยๆนึง
มีอิ่มนะหอยนั่นนะเออพี่สะใจด้วย
บี้ส่งไก่ตัวนึงด้วย
ป้าตก อืมสีหน้าจริงจังขนาดดูนะ ครึ่งเลยนะเขากินนะ ครึ่งนี้บ่
อืม นี่พวกอีก
เออ
หืม
ปั่นครึ่งได้
จัดจัดจัดการอันครีมเลยตีเจ้านะ จัดการใช้ครีมนี่
ตัวเองจับบ่ยอมอีกนะกะ <laughs> นี่พี่น้องอันนี้กะโซนเดียวสีอันนั้นนะแล้วก็น้ากำลังอันนั้นอยู่
โน้มันอันนี้ละ
นี่
ในล้างคนละครีมมันนี่
ล้างก่อนวะ
มาล้างให้ข่อยนี่เออล้างเลยครีม มาล้างมาล้างมาล้าง
นี่เด้อ
แล้วคนกับเป็นน้ำเดียว
มา
หมดแล้วนะเอ้ยน้ำนะ
เวลาที่น้ำเตะค่ะ เบียดเรือตกเลยค่ะ
ไม่มีตีนนี่เนาะ มาพักตัวนี้ก่อน มาแล้วก่อนยังโคบพี่เอ้ยมันตกก่อน อ๋อตัวสีลายแท้นี่ พักฮอตบ่ได้แล้วมีแต่สี
อ่าเนาะนะ
อืม
คันชุดว่าไปขายนี่โตเท่าเลยจะเว้า โห
เขาเฮ็ดขายนะหรือเฮาไปขายนะ
เอาไปขายเป็นตัวอีแหละ
ตัวละแสน
เขาเอา เขาเอาเป็นโลบ่
แสนหา
หืม
แพงไหน
แถวบ้านเฮามีแพงติเลยโตพวกเยอะนึงก็
ได้อยู่แสนหนึ่งซ้ำนี่
ห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ก็จะไปขายต่อเหรอ
ไก่ตีบนนี่นะ
ใกล้ลาดนี่แหละ ลาดใกล้ ลาดนี่แหละ
เขาขายสวรรค์
มี มีอยู่ตัวชอบแล้วนะ
ตกสำนีนะ ประมาณ
นี่มีนะมีแต่ตัวอยู่หน้าพี่แล้วบัดนี้
ไปอยู่ได้เนี่ยมัน โยไก่
อ่าตัว
ธรรมดาไป โยกดอก เฮ้ยอยู่ได้เนี่ยมัน
หลายปีแล้วไกลนี่สามปีแล้ว
ชิ้นนะ
อันนกนกเขาบ่
หืม สามปีแล้วนี่สามสี่ปี น้อง
คนตกก็เกี่ยวบ่
เกล
มาดู ยันเด็กโง่
เอาหมดตาเอา แตะ เตะกัน
โฆษณาขายบ่นี่
พิน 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 ตัวขาววงไปเถอะ
อยู่ตาราง คันเขาขาย <coughs> ขายอยู่บุญเสอะแบบอันเอ็ดเป็นจานขายนะ อันปีตั้งห้าพันกับพี่จัก
เออขายปีห้าพัน
ปีเท่าไหร่นะ
โค้งมันก็โค้งมันก็ยังอันนั้นล่ะ
สิบ เศร้า
ปีสิบห้าพันเขาขาย
ปีสิบห้าพัน
อืม
โอ้ย
ขายอย่างนี้
คอยไม่ได้ซื้อกินไม่ได้ไปซื้อบุญแบบหึงละ ซื้อแบบตีนไก่หรือแบบนี้นะ โอ้โค้งมันก็ว่าไงทุกคนเลย
พี่จัดการเรื่องตัวนี้เลยนี่นี่นี่
มาพี่น้องมันพดแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้เสื้อก่อน เลือดพี่น้องเอ้ยเลือดมัน เครื่องในมันพี่น้องเอ้ยตับกับอันนั้นพี่น้อง โอ้ย คือเลย อันนี้ก็เป็นอันนั้นอยู่ แล้วยังเอาออก
ยามาช่วยไหม
นี่ทุกคนป้าต้องพดเลยทุกคนเลยนี่ ก็จะสุกแล้วนี่ สุกแล้วบิจักโอ้ยฮ้อนเด้ ไข่เฮาก็แห้งพร้อม นี่เดี๋ยวลองซิมเบิ่ง ซิมดูก่อน น่าจะสุกแล้วล่ะค่อยว่าสึ เอ้ยสุกแล้ว เดี๋ยวลองซิมเบิ่งพี่น้อง ลองซิมเบิ่งแล้วกับ โป่ง สุกแล้ว แซ่บพอดีโน่เลย เดี๋ยวแบบบิส้มนะว่าต้มส้มแต่ว่าบิส้มทำโอ้ยแมนอยู่บอดี้นะอันอันนี้ก็ได้อยู่เนาะ
อืม
ย่านบีแมนอันนั้นนะ
ผู้สาวลากะเป่าป๊อกอยู่
มกยันจี้เอา
สาวลาไปเข้า
ปวดแห้งละ แอมอยากกินข้าวละ
อืมอยู่ข้าวแห้ง
อยากกินข้าวแห้ง แม่แม่อยู่เหินเบียอยู่นะแม่มาหน้าน้ำพอ
น้องของมันไหมแม่เยอะ
ทานต่อพี่น้องเลย
เนี่ยเขาเชื่อนี่ลายพูดถึงวันอะไร
อึบ อืม มีถังกระปู มะโบก ครบชุดเลยพี่น้องเอ้ย
เชื่อก่อนนะ สูง
ที่รอพร้อมสองสามตัวนี่ละ
ไม่เอามาจาก
แอมไปแอมไป
มาพี่น้อง แน่แอมอยากกินข้าวแห้งละ
ยาหนึ่งเอี่ยม
แป้งโน่บีมี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาเอา ตืมน้ำอันนั้นเอาเสื้อน้ำอันนั้นได้อยู่ดอก น้ำอันนั้นก็โน่พอดีโน่
ไปได้เด็กกันทางอยู่
นี่คือไม่บอกประเด็นปุ๋งที่รู้ซื้อ
ก็อีกฟังเสียง แซ่บอยู่ดอก
อันนี้ก็ยังมีพ่ออยู่
อืมแจ่วค่ะ หามาเกาะกะบิมี่พี่น้องเอ้ย มาเสิร์ฟมะนาวนี่ละ
แต่พ่อยัง แต่พ่อยังกัดน้องที่ เจ้าไปเอ็ดคือเขานั่นช่วยไปนั่นช่วยไปนี่ช่วยไปหา จ้างละบ้ายเอ็ดที่คือเขานี่มึงเขาได้เงินไม่ดิน บ่ได้หรอกขี้การออกการจ่าได้เรา
ความ มันจะว้าวจริงพูด
บอกสิ
ความมันจะว้าวจริง
ขี้การบอกขี้การจ่า
พี่น้องกินข้าว
เนี่ยนี่
เอาเอาไปยืมที่นั่นกัน
เดียว
นั่นละ หยุดกินข้าว
ปะวันเก่าแต่
แซ่บหลายคน
กินเบิ่ง
พาข้าวบีมอนไปเลย
ถ้าเรากินได้เลยย่า
มันก็เยอะ
เมื่อก็ได้ลูกเพ้อเลย เร็ว
อืมเอ็มไอ้คนนั้นนะ
รู้ว่าเรา
กินข้าว
ว่าจักที่ทุกอย่างคือ
ไม่ต้องเข้าไม่ได้เพราะเออ
อืม
เล่น
นั่นเราพ่อไหนนั่น นี่ทำพ่อได้
ไก่ กับหมา
เฮ้ยอีลาน่ะมันเห็น
น้ำเอาอีละ
เนี่ย
น้ำเอาอีเอ็มหูเข้าเออ
กินไม่ได้เวลาคอยเอาน้ำมาดิ
ว้าผมกระไรทุกคน
มันคือไปได้ทำงาน
คือของแท้
อยู่น้ำแม่แม่อยู่เหินอยู่เขาก็
โยเขามีติดแม่ก็ติดพอ ติดไอ้เท่า
น้องแล้วก็เนี่ยมันเท่า
อืม
สองคนนี้น้ำพร้อมมาแล้ว
อืม
แม่เขาสิบ้า
ให้มันกับเปิ้ลเลย
ไปกันเหินมาแล้ว
นี่พี่น้อง มามาเกี่ยวข้าวลงเกี่ยวข้าวไปนี่พี่น้องเอ้ย พุละพี่น้องไปเกี่ยวอยู่พุละตอนแรกขึ้นมาเกี่ยวแถวเทิงพี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยกสิไปหาเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องตอนนี้กับประมาณสามโมงแรงแล้วพี่น้องพอเดี๋ยวลงนะเพราะว่าเฮ็ดกินก็ใช้เวลาไปเหิงเติบพี่น้องขึ้นกันหนึ่งโมงนะ เดี๋ยวคลิปนี้กับประมาณนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อที่เฮามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยเด้อ สบายดี